สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Forex Indicator System Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาต่อยอดจากครั้งที่แล้วนะครับ จะมาสอนเทคนิคนะครับ การดู pattern นะครับ ซึ่งวิดีโอชุดนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะการใช้เครื่องมือนะครับ เราได้บอกไปแล้วในในวิดีโอชุดที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำการนะครับ หาจุดนะครับ จุด low จุด high นะครับ เพื่อหานะครับ หาเทรนนะฮะนะครับ เราจะได้รูปแบบที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของอารูปแบบของ pattern นะครับอ่าอ่านะครับเป็นรูปแบบของตัวนี้นะฮะตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับ ถ้ารูปแบบ pattern แบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะหาจุดเข้าจุดออกนะครับ แบบไหนนะหรือว่าหา target หรือ take profit เนี่ยแบบไหนนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับ โดยการหานะครับ จุดเข้านะครับ ในจุดเข้าเนี่ยนะครับโดยการสังเกตนะครับ จากแท่งแท่งเทียนแท่งแท่งที่เป็นเข็มแท่งนี้นะครับ จุดที่เป็นเข็มของแท่งก่อนหน้านะครับ แท่งนี้จะเป็นจุดที่ถ้าราคาเนี่ยเบรกถ้าราคานะครับกรณีที่ราคาเบรกนะฮะจุดนี้นะครับ ถ้าราคา break trend line ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะทำการเข้าออเดอร์ buy นะครับ จุดนี้จุดต่อไปนะครับ ในกรณีที่ราคาเนี่ยนะครับไม่ rebound ไม่ rebound ขึ้นไปนะครับ ราคาน่ะกลับตัวลงมานะฮะถ้าราคาเนี่ยเบรกนะครับเบรกแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ แท่งแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะเข้าออเดอร์ sell นะครับจุดนี้นะฮะจะเป็นจุดที่เราทำการเข้าออเดอร์ sell โอเคตรงนี้นะครับ ต่อไปนะฮะ การที่เราจะหาจุด อ่า target หรือจุด take profit เนี่ยนะครับ ให้เราหาระยะหรือหาหาจุดที่ เป็น high นะครับ high ของ เทรนสามเหลี่ยมที่เราตีนะครับ หา high กับ low นะฮะ นะครับ ให้เราหาระยะ high ก่อนนะครับ ในจุดแท่งไส้เทียนแท่งนี้นะครับ นี่คือจุด high นะครับ จุด high ต่อไปนะครับ ก็คือจุด low คือจุดต่ำสุดของที่ราคาเบรกนะครับ ตรงนี้นะฮะ ต่อไปเราก็ใช้เครื่องมือนะครับ rectangle มาวัดนะครับ เครื่องมือ rectangle มาวัด โดยเริ่มวัดจากจุดที่เราเปิดออเดอร์นะครับ กรณีที่ถ้าราคาเบรกขึ้นไปเป็นกรณีที่เป็นขาขึ้นนะฮะ ให้เราวัดแบบนี้นะครับ เราจะได้จุด ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นจุด target ที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามีการขึ้นต่อเนื่องนะครับ จุด target ต่อไปก็จะเป็นจุดที่ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น target หรือ target ที่สอง หรือ take profit ที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะฮะ ถ้านะครับ ถ้า ราคาเนี่ยนะครับ ไม่หลุดกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ขึ้นไปนะฮะ เราจะเห็นจุดนี้นะครับ ที่ผมตีเส้นอยู่ในขณะนี้นะครับ มันจะเป็นเส้น อ่า เป็นเส้น support ซึ่งถ้าราคาเนี่ย ได้ อ่า กลับตัวลงมานะครับ ถ้าราคาหลุดจากเส้นนี้ลงมาเนี่ยนะครับ ให้เราทำการเนี่ยเข้าออเดอร์ตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง เป็นการเล่น ซึ่งเล่นอยู่ในกรอบของราคานะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ย ในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ย เราสามารถเล่น buy เล่น sell ได้ เก็บสั้นไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าราคา ไม่เบรกขึ้นไปนะครับ ไม่ breakout ขึ้นไปเนี่ย ให้เราหาจังหวะ sell ลงมาก็ได้ หรือว่า รอให้ราคาเนี่ย ผ่านจุดที่ผม กำหนดไว้นี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะมาการทำการเข้าออเดอร์กันนะครับ ตอนนี้ผมมองว่าราคาเนี่ย ตอนนี้มารอดูราคาก่อนว่าราคาเนี่ยมันจะสามารถเบรก นะครับ breakout ขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าราคาเนี่ยไม่เบรกขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถ ทุบหรือตบ sell มาได้เลย นะครับ หรือถ้าไม่ชัวร์นะครับ ถ้าให้ชัวร์จริงก็รอให้ราคามันหลุด ในจุดที่เรากำหนดไว้ก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับราคาเนี่ย ได้ หลุดลงมานะครับราคาได้ กลับตัวลงมาแบบนี้นะฮะ ให้เราเข้าเรื่องจุดนี้ก็ได้นะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ แต่จุดนี้นะฮะให้เราสังเกตนะครับเราสามารถตีนะครับ trend line เพิ่ม มาอีกหนึ่งชุดได้นะครับโดยการ วัดจากจุด low จุด high ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy นะครับอีกเส้นหนึ่งขึ้นไปไว้ ข้างบนซึ่งจะเป็นแบบ Trend Channel นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ รูปแบบเป็น pattern อีกชุดหนึ่งขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าเนี่ย ถ้าราคามัน มีการเบรก ตัว Channel หรือเทรนของตัวนี้ลงมา ก็จะเป็น เทรนที่เป็นขาลงนะครับ ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับผมได้เปิดออเดอร์ลงไปแล้วหนึ่งออเดอร์นะครับ ซึ่งราคาได้ break break ตัวลงมาแบบนี้นะครับผมเปิดไปแล้วนะฮะแต่ว่าผมเปิดในจุด จุด จุดในกรอบของสามเหลี่ยมไม่ทันนะฮะ ผมมาเปิดเอา เมื่อราคาหลุด หลุดกรอบสามเหลี่ยมด้านล่างนะครับ ตอนนี้ผมจะมาหานะครับเมื่อกี้นะครับ หาจุด take profit นะครับ โดยการหาจาก high จาก low นะครับ นะครับทำเหมือนเคยครับใช้ rectangle นะครับมาวัด นะครับหาระยะนะครับจากจุดเปิดนะครับเปิด sell นะครับ ตอนนี้เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ target ที่หนึ่งนะครับ เราก็หาจุดถัดไปนะครับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น target ที่สองเป็น อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น target ที่สามแบบนี้นะครับ ตอนนี้ลักษณะของกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับในในกรอบเทรนใหญ่สามเหลี่ยมเทรนใหญ่เนี่ย ราคามันก็หลุดเบรกมาแบบนี้โอกาสที่มันจะลงจะมีสูงมากนะครับ แบบนี้นะฮะ ตอนนี้เรามารอดูว่าราคาเนี่ย จะหยุดอยู่ตรงตรงนี้นะครับหรือว่าราคาจะ เป็นขาลงนะครับ ขาลงต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมจะเปิด ออเดอร์ไม้ที่สองนะครับ เพราะเห็นราคาย่อไปผมมองว่าราคาน่าจะลงต่อนะครับ อันนี้ผมกำหนด target ที่หนึ่งไว้ที่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะส่วน target อ่านี่ส่วน target ที่สองนะครับไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้นะฮะ ในกรณีที่เรามองว่าถ้าเกิดราคาจะไปต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นไปได้สองกรณีคือหนึ่ง ถ้ามันหลุด target ที่สองไปหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ยโอกาสที่จะไปไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ เป็นไปได้เหมือนกันแต่บางทีมันก็วิ่งไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าใน target ที่หนึ่งนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับออเดอร์ได้ตัดไปแล้วนะครับคือ ที พี ไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ นะฮะ ตอนนี้เรามาลุ้นต่อว่าใน target ที่สองเนี่ย นะครับหรือ take profit ในจุดที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ราคาเนี่ย จะลงไปต่อหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้นะครับการปรับ stop loss หรือการเลื่อน trailing stop นะครับ ให้เลื่อนมาที่ระดับที่ โดยประมาณนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โทษดีฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณประมาณนี้นะครับ คือโดยประมาณที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคร่าวๆเพื่ออะไรครับเพื่อการอ่าการความเสี่ยงหรือปกป้องทุนนั่นเองนะครับ ถ้าราคาเกิด rebound ขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เราก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ โอเคทีนี้เราก็มารอดูนะครับต่อไปว่าราคาเนี่ยจะลงต่อหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าราคาตลาดเนี่ยไม่มีอ่าไม่แกว่งมากหรือไม่ผันผวนมากเนี่ยโอกาสที่เราจะทำกำไรก็ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับถ้าราคา ถ้าเกิดการผันผวนมากเนี่ย ใน อ่า ใน trend channel หรือว่า pattern ที่เราตีเนี่ยอาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับ โอเคตอนนี้เรามาดูต่อนะครับว่าราคาเนี่ยจะลงไปถึง อ่าถึงไหนนะครับ ถ้าราคาเกิด rebound ขึ้นไปนะฮะลงไม่ถึงนะครับลงไม่ถึง target ที่สองนะครับ หรือว่า อ่าตรงนี้นะครับเราก็จะมีอ่ากันนะครับ กันความเสี่ยงไว้นะครับ ตอนนี้ผมได้กำหนดอ่า target ที่สามแต่ผมไม่ได้ตั้งนะครับถึง target ที่สามผมตั้งแค่ อ่า target ที่สองนะครับผมมองว่าราคาอาจจะวิ่งไปไม่ถึงนะครับ อ่าตอนนี้นะฮะเห็นไหมฮะราคาได้ตัดออเดอร์ไปแล้วนะครับซึ่งราคา rebound ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังมีกำไรอยู่นะฮะ คือลงไม่ถึง target ที่สองนะครับ ราคา rebound กลับขึ้นไปนะฮะไปชนอ่า trailing stop นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าในการใช้ pattern นะครับ pattern เนี่ยดูเทรนต่างๆนะครับวัดเทรนเนี่ย ก็สามารถทำให้เราเนี่ยทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง เราสามารถมองเป็นจุดแนวรับแนวต้านได้ด้วยนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็จบแล้วนะครับ ติดตามการวิเคราะห์และข่าวสารได้ที่เว็บกลุ่มนะครับ และเว็บเพจนะฮะ และจะมีโบรกแนะนำต่างๆนะครับซึ่งเราได้คัดสรรมาแล้วนะครับ โปรดติดตามอตอนต่อไปได้ นะครับ จากวิดีโอชุดต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ